สนับสนุนโดย บริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชน
ครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Business Talk ทางกรุงเทพธุรกิจทีวีค่ำคืนนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงบทเรียนทางการเมืองนะครับที่น่าจะได้มาจากการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่เพิ่งผ่านไปสดๆร้อนๆนะครับแขกรับเชิญสองท่านครับท่านแรกดรวิลาศภูริวัชระครับเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาการตลาดคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับท่านที่สองนี่จริงๆก็เป็นหนึ่งในผู้สมัครอิสระในการเลือกตั้งผู้ว่าที่ผ่านมานะครับคุณโกสิทธิ์สุวินิจจิตนะครับหมายเลขสิบสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับสวัสดี
และสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ ต้องเรียนถามอาจารย์ก่อนว่ามีบทเรียนอะไรบ้างจากการเลือกตั้งผู้ว่ากทมที่ผ่านไปสดๆร้อนๆที่นักการตลาดผู้บริหารธุรกิจจะสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ขอให้อาจารย์เริ่มต้นจากผู้ชนะก่อนหมายเลขสิบหกเนี่ย หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรทำไมได้คะแนนท่วมท้นหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นกว่า โหวตนะครับเชิญเลยครับ
ครับจะว่าไปจริงๆแล้วนะครับแคมเปญโฆษณาหรือแคมเปญพวกนี้สื่อสารการตลาดที่หรือว่าเรากำลังพูดถึงการตลาดการเมือง
ครับ
ถ้าจะมาประยุกต์ใช้กับธุรกิจของท่านนะครับผมว่าจริงๆแล้วเอ่อเราวิ่งไปที่ลูกค้านะครับวิ่งไปที่ผู้บริโภคเป็นหลักจริงๆโฆษณาก็ไม่ใช่โฆษณาประชาสัมพันธ์ก็ย่อมไม่ใช่
ครับ
แคมเปญการตลาดก็ไม่ใช่ทุกอย่างแท้จริงแล้วมันต้องทำแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงในการรับรู้ทัศนคติผู้บริโภค
ครับ ครับ
อันนี้พูดวิชาการมากละ
voter นี่เปรียบคล้ายๆกับผู้บริโภคหรือเปล่าใน
ครับใช่ครับแต่จะว่าไปเนี่ยโหวตเนี่ยแสดงว่าก็คือเหมือนถึงว่าคนจะเลือกซื้อสินค้าอะไรเลือกแบรนด์อะไรคำถามคือก็คือว่าเวลามีการแคมเปญการตลาดมีการสื่อสารเนี่ยก็ต้องมีแคมเปญที่พูดง่ายๆว่า
ครับ ครับ
ไปเปลี่ยนข้างในของผมได้
ครับ
นะครับนั่นพอยที่หนึ่งแล้วนะครับว่าต้องไปเปลี่ยนคราวนี้คำถามคือจะไปเปลี่ยนเขาเนี่ยก็ต้องรู้ข้างในเนี่ยเขาเป็นอะไรเขาอยากได้อะไรนะครับเพราะฉะนั้นการวิเคราะห์ตัวหากลุ่มเป้าหมายวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภควิเคราะห์หาที่เราเรียกกัน insight ทางการตลาดเป็นสิ่งสำคัญ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดแคมเปญไหนเหมือนผมขับรถผ่านเนี่ยนะครับเราเห็นป้าย การเมืองเยอะแยะเลยแล้วถ้าเห็นแล้วเฉยๆเพราะว่าโฆษณานั้นเป็นเวส
ครับและอย่างถ้าเกิดคุณสุขุมพันธ์ชนะเลือกตั้งนี้ครั้งนี้นี่ก็หมายความว่าคนกรุงเทพส่วนใหญ่เนี่ยเป็นห่วงเรื่องการกินรวบรัฐบาลกลางรัฐบาลท้องถิ่นพรรคเดียวกัน
ไม่ได้ผล ครับ ครับ
เป็นความกลัวอย่างหนึ่งถูกต้องป่ะครับ
ครับเออผมว่าอาจจะพูดเร็วไปนิดหนึ่งในการตลาดนี่นะครับผมว่าสิ่งหนึ่งที่ประยุกต์ได้กับทางการตลาดการเมืองก็คือเรื่องของการแบ่งส่วนตลาดที่เราเรียกว่า
ครับ
segmentation
ครับ
นะครับจริงๆแล้วการทำโพลหรือการทำอะไรก็ดีนะครับสมมติว่าแคมเปญของเบอร์สิบเก้าเนี่ยนะครับที่ชนะต้องไปถามอีกนะโทษครับพูดผิดครับเบอร์สิบหกเบอร์สิบหกเนี่ยก็ต้องไปถามว่า
เบอร์สิบหกครับ ครับ อืม
ถ้าผมทำทำวิจัยอย่างเอ่อเอาจริงเอาจังเนี่ยผมจะถามว่าคนเหล่านี้ครั้งที่แล้วเลือกอะไร
ครับ
อ่าแล้วครั้งที่แล้วสมมติว่าถ้าครั้งแล้วเลือกคุณสุขุมพันธ์ครั้งนี้อยู่กับคุณสุขุมพันธ์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับส่วนมากแล้วเวลาการทำโพลทั้งหลายเนี่ยมันมีแต่กว้าง
คราวที่แล้วก็ได้ประมาณเก้าแสนกว่าเสียง
ๆถูกครับ
ครั้งนี้ก็ได้เพิ่มประมาณสักสามแสน
ครับ ครับ
กว่าเสียงนะครับ
ครับแต่คำถามคือเวลาเห็นนะครับเวลาทำโพลเนี่ยชอบออกมาว่า สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผมอยากรู้จังเลยว่าไอ้ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นฐานเก่าหรือฐานใหม่หรือเป็นคนที่สวิง
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าโปรไฟล์ของลูกค้ากลุ่มเป้าหมายไม่ชัดแต่ละส่วนบาทไม่ชัดแคมเปญก็จะไม่มีวันชัดเอาผมถามอย่างง่ายๆนะครับแคมเปญที่ออกมานะครับอันนี้พูดภาพรวมก่อนเดี๋ยวค่อยที่เบอร์เออท่านเบอร์สิบหกนะครับ
ครับ
ภาพรวมทั่วไปเนี่ยขอหนึ่งแคมเปญนะครับที่ท่านจำได้ติดตาติดใจงั้นถ้าเกิดผมเนี่ยครับผมบอกโอ้โหกลัวแหมจำไม่ได้จังเลยผม
ไร้รอยต่อแหละคนพูดถึงเยอะ
อ่าอะไรรอยต่อเนี่ยครับ
กินรวบอันที่สองอันที่สามก็บอกไร้พรรคอย่างคุณโกสิทธิ์
ถูกครับ ครับคำถามคือตั้งข้อสังเกตนะครับว่าคำพูดพวกนี้เนี่ยเราต้องพูดแล้วคำถามคือแล้วมันได้อะไรอ่ะถ้าเอาอย่างแรกอ่ะไหนๆก็เดี๋ยวค่อยไปที่สิบหกนะครับไร้รอยต่อเนี่ยแปลว่าผมจะชอบมากเลยนะครับเพราะไม่มีรอยต่อถ้าผมจะชอบมาก
อิสระ ครับ เป็นเนื้อเดียวกัน
อ่าเนื้อเดียวกันแสดงว่าคนที่ชอบไม่ไร้รอยต่อเนี่ยนะครับต้องเป็นพวกที่อ่าก็คือพูดง่ายแฟนคลับพรรคพรรคเพื่อไทย
เพื่อไทย ครับ
อ่าถ้าผมเป็นแฟนคลับประชาธิปัตย์ผมจะชอบไหมหรือผมจะนะเพราะฉะนั้นประเด็นก็คือว่าเวลาบางครั้งเนี่ยครับมีการแถลงนโยบายเนี่ย
ครับ
นะทางด้านทีวีหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
คำถามคือมันไม่ใช่เป็นการแถลงแต่มันต้องเปลี่ยนให้คนเกิดความรู้สึกอยากจะเปลี่ยนใจดังนั้นเนี่ยนะครับสมมุติว่าถ้าเกิดว่าทางด้านเบอร์สิบหกคุณสุขุมพันธ์พูดอะไรก็ตามนะครับ
ครับ
ผมไม่ชอบเลยแต่ผมเป็นสาวกพรรคประชาธิปัตย์ยังไงผมก็เลือก
ครับ
นะครับถ้าผมสาวกพรรคเพื่อไทยยังไงผมก็เลือกดังนั้นนะครับเวลานโยบายที่จะแถลงมันต้องไปโดนคนที่อยู่ตรงกลางถูกไหมครับคนที่จะเปลี่ยนใจถูกครับเป็นไม่ใช่ไม่ใช่พูดอะไรไปก็ได้
ยังไม่ตัดสินใจ ครับ
อย่างนั้นถ้าเกิดสมมติว่าไร้รอยต่อนี่ผมถามว่าคนที่ยังไม่แน่ใจเนี่ยคำถามอย่างแรกคือจะคิดแคมเปญชื่อไร้รอยต่อเนี่ยคุณต้องถามว่าแคมเปญนี้มันไปโดนใจคนที่ยังไม่ตัดสินใจหรือไม่
ครับตอนนั้นผมจำได้ช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์โค้งสุดท้ายมีประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
นะครับ
ที่ยังไม่ตัดสินใจ
ครับ ครับ
ที่อาจารย์ว่า
ครับคำถามคือคำพูดอย่างเงี้ยมันต้องไปทำให้ผมเปลี่ยนใจได้ตั้งข้อสังเกตนะครับแคมเปญของโอบามาคำเดียวมากๆเลยคนจำได้คือ
ครับ
change
ครับเปลี่ยนแปลง
นะครับเป็นออกมาคือ forward
ครับ
นะครับคำเดียวไม่ว่ากี่สิบปีสิบชาติทุกคนจำได้หมด
มองไปข้างหน้า อืม
นะครับแต่คำถามคือของเราพอพูดเยอะพูดเยอะเนี่ยนะครับคนเริ่มจำไม่ได้เพราะจริงๆว่าไป consumer เนี่ยมี selective retention อยู่แล้วเขาเลือกที่จะจำในสิ่งเขาอยากจะจำ
ครับ
ในเมื่อแคมเปญพวกนี้นะครับคำถามคือเอ่อถ้าเกิดมาดูแต่ละอันนะครับอันแรกเลยอ่ะเมื่อกี้พูดถึงเอ่อของเอ่อเบอร์สิบหกนะครับเบอร์สิบหกกินถ้าบอกว่าจะพูดอะไรออกมาเนี่ยนะเพราะฉะนั้นไอ้แคมเปญทั้งหลายเนี่ยก็ยังใช้วิธีแบบเดิมๆนะครับแล้วก็คำถามคือถ้าเกิดผมจะมาแบ่งจริงๆว่านะคนที่เลือกนะครับหนึ่งล้านสองถ้าเป็นผมเป็นประชาธิปัตย์ตอนนี้
กินรวบ ครับ
ผมจะต้องรีบทำเลยนะครับว่าคนที่เลือกเราเนี่ยเป็นกลุ่มไหน
อย่างนี้ อาจารย์พอจะพูดได้ไหมว่า
ครับ
หมายเลขหนึ่งก็ได้คนที่ชนะเบอร์หนึ่งคุณสุขุมพันธ์ได้หนึ่งล้านสองกว่าอันนี้คือกินรวบคือคัดค้านการไม่เห็นด้วยกับการกินรวบ
ครับ ครับ
ส่วนไร้รอยต่อเขาได้หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นกว่าอันนี้แปลว่ากินรวบ
ครับ
work ได้ผลมากกว่า
ครับ
ไร้รอยต่ออันนี้
จริงๆจริงๆถ้าเกิดอยากจะทำลึกนะครับในในทางปฏิบัติเนี่ยคำว่ากินรวบเนี่ยได้ผลเนี่ยคนก็จะเหมาว่าหนึ่งล้านสอง หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า หกเนี่ยนะครับล้านสองเนี่ยชอบกินรวบหมดเลยเพราะว่ามันคงไม่ใช่นะครับวันนี้ต้องมาวิเคราะห์ว่า
ครับ คือไม่เห็นด้วยกับการกินรวบ
อ่ะก็คือว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราก็มีอนุมานนะครับ
ครับ
อนุมานเวลาทำพวกทั้งหลายเนี่ยชอบอนุมานภาพรวมภาพรวม
ครับ
จริงๆนะครับการวิเคราะห์คนให้เข้าไปถึงลึกๆนะครับว่าคุณชอบสาเหตุที่เนี่ยเพราะกินรวบยิ่งผมอาจจะไม่ชอบกินรวบก็ได้นะครับ
อย่างนี้อาจารย์บอกต้องไปทำโพลอีกรอบหนึ่งหลังการเลือกตั้ง
ไม่ไม่ใช่ครับคือหมายถึงว่าคุณต้องเข้าใจลูกค้าถ้าอยากจะทำเพื่อครั้งอนาคตนะครับ
ครับ ครับ
ว่าจริงๆแล้วสาเหตุผมอาจจะไม่ชอบกินรวบก็ได้ผมเป็นแฟนคลับเก่า
ครับ
นะครับจากอีกอันนึงผมอะนะจริงๆก็คือว่าพูดง่ายๆว่านะผมอาจจะชอบเบอร์อ่ะสมมติว่าผมจะจะชอบผู้สมัครอิสระแต่คำถามคือถ้าผมเลือกอิสระแล้วได้อะไรในหัวผมนะครับสมมตินะถ้าเป็นผู้พวกคนหนึ่งอ่ะเออพรรคประชาธิปัตย์เบอร์สิบหกแปลว่าอะไร
ครับ
อ่ะกินรวบแปลว่านะจริงๆฉันอาจจะไม่ได้ชอบเธอเท่าไหร่นักหรอกแต่ฉันเกลียดอ่ะอีกการหนึ่งมากกว่า
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีอาจจะชอบคนหนึ่งมากกว่าแต่ผมว่าความรักกับความเกลียดเนี่ยพอมาเทียบกันอาจจะเกลียดมากกว่ารักเพราะฉะนั้นเนี่ยนะอาจจะชอบอิสระก็ได้แต่คราวนี้เราบอกว่าไม่ใช่ละฉันไม่ชอบมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยให้ออกมาเป็นทางด้านนี้จริงๆนะครับผมว่าทางภาพรวมเนี่ยเอ่อเวลาทำโพลอะไรก็ดีชอบพูดว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะครับการวิเคราะห์ลึกถึงว่าขนาดว่าใครที่สวิงมาเนี่ยข้อมูลพวกนี้ไม่เคยออกทางด้านสื่อทีวีเลย
ครับ
มาเราก็เลยไม่เคยได้ข้อมูลเชิงลึกเลยว่าสุดท้ายแคมเปญใครประสบความสำเร็จนะเพราะจริงๆแล้วสุดท้ายเนี่ยครับแคมเปญอาจจะทั้งหมดเนี่ยอาจจะเราก็เราพูดว่าที่ประสบความสำเร็จเพราะว่า
ครับ
create fear จริงๆ fear เป็นตัวเดียวหรือเปล่านะครับถ้าเราบอกว่ามันใช่นะครับวันนี้ก็คือว่าเเพราะฉะนั้นวันนี้
ครับ
create fear วันไหนวันไหนที่ fear มันหายไปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เขาจะอยู่ไม่ได้
ครับเดี๋ยวถาม
นะครับ
ไร้พรรคก่อนอย่างคุณโกสิทธิ์ผมก็ขออนุญาตบอกคะแนน สองหมื่นแปดพัน กว่าก็ถือว่า ไม่เยอะแต่ว่าน้อยอันดับที่ห้านะครับไม่เยอะแต่ว่าอยู่รองจากคุณสุหฤทธิ์เนี่ยนะครับแล้วก็คุณเสรีพิสุทธิ์ คุณโกสิทธิ์นี่ประสบการณ์ด้านสื่อสารมวลชนก็ดีเรื่องของโฆษณาก็ดี สามถึงสี่สิบ ปีเป็นอย่างน้อย
เนี่ย
คงจะมาช่วยวิเคราะห์ได้ลึกซึ้งเอาวิเคราะห์ของตัวเองก่อนดีกว่าว่าการเลือกตั้งครั้งนี้นี่
ครับ
เสร็จสิ้นแล้วนี่มีได้บทเรียนอะไรบ้างครับทางการตลาด
ก็ทางการตลาดเนี่ยต้อง อันนี้ต้องยอมรับว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีแคมเปญตัวเองนะครับแล้วก็อันนี้มันเป็น
ครับ ของคุณโกสิทธิ์เองตอนนั้นใช้สโลแกนว่า
กรุงเทพยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับเซเว่นอีเลฟเว่นนะ
แล้วก็เป็น อ่าเราก็เน้นว่า นักบริหารประสานสิบทิศ
ครับ
อิสระนะครับเพื่อหยุดความขัดแย้งนะ
ครับ
แต่จริงๆเราก็ใช้แคมเปญคืออย่างนี้มันถ้าจะพูดเนี่ยมันมีหลายอันซ้อนกันอยู่
ครับ
นะครับผมอยู่สนามนี่ก็เล่ามานั้นมาแล้วก็แชร์ประสบการณ์
ครับเชิญเลยครับ
เริ่มต้นเนี่ย นะฮะแต่ละคนที่วางมาเนี่ยทุกคนวาง product ตัวเอง เราเดาได้เลยว่าของทาง
ไร้รอยต่อเขาเป็นไงอ่ะความเห็น
เริ่มต้นก่อนเลยแล้วแชมป์เก่าเนี่ยแน่นอนสารงานต่อเขาเริ่มแคมเปญด้วยสารงานต่อ
อืมแชมป์เก่า ทำดีหรือจะทำต่ออะไรของเขาเนี่ย
อ่าเขาก็คือเขาทำแล้วเขามาสารงานต่ออันนี้เขาก็มาแบบโอบามาคือ
ครับ เบอร์สิบหก
forward
อ่า forward สมัยที่สอง
forward อ่าเขาสมัยสอง
ครับ
ตรงทาง เพื่อไทยขึ้นมาพงศพัฒน์ก็แน่นอน
พงศพัฒน์
ไร้รอยต่อ
อืม
ก็ต้องบอกว่าของเขาเนี่ยพรรคเดียวกันไม่ขัดแย้ง
เขาบอก change ตอนหลังช่วงท้ายเขาบอกเขา change ด้วย <laughs> ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ไร้รอยต่อเป็นหลัก
อ่าครับ
นะฮะเขาตัวนั้นคือตัวเดียวให้เห็นว่า
อืม
รัฐบาลกับผู้ว่าเนี่ยจะทำงานด้วยกันได้
พรรคเดียวกัน
อ่าเพราะที่ผ่านมาเห็นคนเห็นความขัดแย้ง
น้ำท่วมปีห้าสี่แล้วรถไฟฟ้าบีที
อ่าคนเขาหยิบประเด็นว่า
เอส อะไรเนี่ยทะเลาะกัน
<coughs> ทุกคนเห็นเรื่องความขัดแย้ง
ครับ
ใช่ไหมของพี่เสรีแกก็มาแบบว่าอิสระแบบปราบคอร์รัปชัน
อืม อืม
แกจะเน้นไปทางนั้นเลยซื่อสัตย์มือปราบตรงฉินอะไรแกก็เน้นทางนั้น
อืม ครับคุณสหฤทธิ์
นะทางสุริศก็มาคือคนรุ่นใหม่
ครับ
นะเขาก็ทำตลาดเขาไว้ในกลุ่มของคนรุ่นใหม่เลยว่าเด็ก
ครับ
social market ของเขาเนี่ยเขาทำในกลุ่มนั้น
มีเดีย เออ
ของผมมาเนี่ยผมมาจับประเด็นว่า ความต้องการเป็นยังไงของผมนี่มาถึงจับกลุ่มของผมชนกับกลุ่มสองพรรคใหญ่เลย
ครับ
ก็คือมามองว่าถ้าความถูกต้องเนี่ย
ครับ
มันต้องอิสระ
อืม
ตามหลักเลยนะผมมาขายไอเดียว่ากรุงเทพเนี่ยต้องอิสระจากพรรคการเมือง
เหมือนสมัยนี้อดีตก็มีผู้ว่าหลายคนบางคนนี่อิสระ
อ่าเราจะเห็นได้ว่าที่มาของกรุงเทพเนี่ย
ครับ
ที่เกิดการเลือกตั้งเนี่ยมันคือการที่ในอดีต
อืม
รัฐบาลก็ตั้งผู้ว่าทุกจังหวัด
มหาดไทยเขาตั้งเองเลยสมัยนั้น
อ่าผู้ว่ามหาดไทยพอพรรคนี้ขึ้นมาก็ย้ายออกพอพรรคนี้ขึ้นมาก็ย้ายไป
อืม ตอนนี้เลือกตั้งย้ายไม่ได้ละ
มันก็มีปัญหาเขาจึงให้เกิดความคิดว่า
<laughs> ครับ
ถ้าแบบนี้การพัฒนาไม่ต่อเนื่องเพราะฉะนั้นจังหวัดกรุงเทพนำร่องซะ
ครับ
ให้เลือกผู้ว่าอิสระแล้วเลือกกันเองโดยไม่ขึ้นกับพรรคนี่คือที่มาแต่เราเผลอไป
ครับ อันนี้ตั้งสามสิบกว่าปีแล้วนี่
ในเราเผลอมันของ
แล้วกลับมาเป็นระบบพรรคอีกอะ
ก็ความเผลอไง
ความเผลอของ
เผลอไปเพราะว่าคนกรุงเทพส่วนใหญ่เนี่ยต้องยอมรับว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยสนใจการเมืองไปดูสถิติย้อนหลังนะในอดีตเลือกตั้งแค่สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เอง
ครับ กทมเนี่ยนะ
อ่าเลือกกันสามสิบเปอร์เซ็นต์
ครั้งนี้สูงสุด หกสิบสามเปอร์เซ็นต์
ใช่อันนี้สูงไม่ไม่มีสูงกว่านี้มีเจ็ดสมัยสั้นสมัครเกือบเจ็ดสิบเจ็ดสิบเยอะเยอะกว่านะฮะ
ในรอบสามสิบแปดปี อ๋อคุณมา ครับ
ทีนี้พอมาอย่างนี้ปุ๊บมันเกิดการเผลอไปพอเผลอปุ๊บการเมืองเข้ามาใช้เป็นฐาน
ครับ
ก็เข้ามาแข่งกันการเมืองพอการเมืองเข้ามาเนี่ย
ครับ
ต้องเข้าใจว่าพอพรรคการเมืองเข้ามาสรรพกำลังมันสูงมาก
อืมมีทรัพยากรเยอะ
เพราะมันก็เกิดการทรัพยากรเจอการสร้างแฟนคลับการอะไรเยอะกว่าอิสระ
ครับ
อิสระก็เฟดไปตอนนี้สิบกว่าปี
ใครหลังสุดชนะเนี่ย
ผมก็มองนั่นสิบปีละ
สิบปีแล้ว
อ่าท่านสมัครได้สิบปีแล้วนะ
อืมครับ
ทีนี้มาตรงนี้ผมก็มองว่าวันนี้ถ้าเรามองว่าปัญหามันคือเกิดจากความขัดแย้งน้ำท่วมน้ำเนี่ยเรามองจากปัญหาของผู้บริโภคก็คือประชาชน
ครับ ครับ
น่าจะถึงเวลาที่ประชาชนสะกิดความนอกจากเบื่อความขัดแย้งแล้วเนี่ยกลัวความขัดแย้งด้วย
อืม
เพราะว่าความขัดแย้งทำให้เสียหายถึงน้ำท่วม
ครับ
ถึงเห็นทั้งไฟไหม้เห็นทั้งทุกอย่างเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นโอกาสที่เปลี่ยนเพราะฉะนั้นกลุ่มเป้าหมายผมกลุ่มเดียวกันเลย
อืม
คือถ้าคนไม่เปลี่ยนผมก็ศูนย์
ชน ครับ
คิดไว้ใกล้เลยถ้าคนเปลี่ยนผมชนะ เปลี่ยนก็คือถ้าเขาเปลี่ยนมาว่าเออเห็นด้วยนะ กรุงเทพต้องอิสระ ถ้าเลือกอิสระปุ๊บผมก็มาดูว่าคนต้องการอิสระต้องการ
แต่ช่วงโค้งสุดท้าย
สินค้าแบบไหน
ช่วงสุดอ่าเชิญ
นะตอน ตอนที่วางเขาต้องการสินค้าคือเขาต้องการนักบริหาร
อืม
เขาต้องการคนที่ไม่ขัดแย้งเดี๋ยวมันมีข้อมูล
ครับ
research จากนักวิชาการเลยนะ
ครับ
ว่าผู้ว่าเนี่ยจำเป็นต้องประสานได้ทุกฝ่าย
อืมประสานสิบทิศ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไร้รอยต่อเดียวนะไม่ใช่ประสานรัฐบาลเดียวต้องประสานฝ่ายค้านด้วยประสานวุฒิสภาด้วยอะไรด้วย
ครับ
ผมก็มองดูแล้ว product ผมพร้อมเพราะผมเป็นคนเดียวในเนี้ยที่ทำงานกับทุกรัฐบาลมาสิบกว่าปี
อืม
เป็นที่ปรึกษาทุกรัฐบาลทุกกระทรวงทุกอะไรต่างๆนั่นคือผมก็วาง
ครับ
position แบบว่าผมอยู่ตรงนี้ ก็แปลว่าได้หรือไม่ได้เลย
อืมแล้วยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่
คือเตรียมใจไว้อยู่แล้ว คือถ้าได้ก็คือได้ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้
อืม
ตอนนี้พอปุ๊บก็คิดว่าคนต้องมาเลือกอะไร
ครับ
นะความคิดเดิมถ้าเกิดจะเปลี่ยนความคิดจากพรรคได้เลือกอิสระ คนก็เลือกตัวบุคคลกับนโยบายถูกไหม
ครับ
นะในหลักการถ้าคนยอมเปลี่ยนจากความคิดเดิมนะถ้าไม่เปลี่ยนก็แปลว่าศูนย์ไปเลย
ครับ
ถ้าเปลี่ยนผมก็ take เลยนะครับ
อืม
ก็เอาตัวบุคคล ต้องเป็นนักบริหารประสานสิบทิศ
ครับ
เรานโยบายผมก็เสนอกรุงเทพยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
ซึ่งนโยบายนี้ออกไปเนี่ยทุกคนยอมรับว่าโดนใจที่สุด
อืม
ไปสุ่มที่ไหนไหนมา ผมไปหาเสียงไปเช็คมาโดนใจหมดแม้กระทั่งสองพรรคยังบอกผมเลยว่า
ดี
ไอเดียโดน
สั้นๆหมายถึง
กรุงเทพยี่สิบสี่ชั่วโมงก็คือกรุงเทพต้องบริหารแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงตอบตอบสนองวิถีชีวิตกรุงเทพที่เป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่แล้ว
ครับ
เพียงแต่เป็นการพัฒนายี่สิบสี่ชั่วโมงแบบไร้ระเบียบ
ไม่เคยหลับ เออ
กรุงเทพมันต้องไม่หลับอยู่แล้ว มันแก้ปัญหาทุกอย่างได้หมด
ครับ
ทั้งเรื่องความปลอดภัย
ครับ
แก้เรื่องรถติด แก้เรื่องการทำมาหากิน
ครับ
แก้ทุกอย่างหมด แล้วแก้ทั้งเพื่อจะเป็นเมืองของ อาเซียนได้เลย จะเป็นเมืองหลวงเดียวที่บริการยี่สิบสี่ชั่วโมง
เมื่อ เมืองท่องเที่ยวเมืองธุรกิจอะไรก็ว่า
อ่า อันเนี้ยถูกหมด
ครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยมาตายตรงที่สองพรรคเนี่ยสามารถ create ความเกลียดชัง
อืม
ขึ้นมาได้ว่าถ้าไม่เลือกเราเขามาแน่ ทั้งคู่เลย
ครับ เพราะนั้นก็เลยคะแนนเลยน้อยเกินกว่าคาดเยอะเลย
มันอ่ะถ้าไม่ออกมาก็ต้องศูนย์นี่ดีนะ
ครับ อืม
ผมว่ามากกว่าเดิมด้วยซ้ำไป นี่คือที่เหลือนี่คือแบบพวกเห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วยังยังยอมยอมตัดใจเลือกนะ
อืมแต่ด้วย แนวคิดของคุณโกสิทธิ์
เพราะผมไม่มีฐานจัดตั้งไม่มีแฟนคลับไม่มีอะไรเลย
อืม
แล้วผมก็มาใช้เวลาแค่สี่สิบห้าวันหกสิบวันเจนไหม
อืม
ผมเป็นคนสุดท้ายที่ออกมาปุ๊บไม่ได้เตรียมอะไรมาล่วงหน้าเลยไม่ได้เตรียมโปรโมตตัวเองอะไรต่างๆแต่เตรียมมาว่าถ้าคนไทยคนกรุงเทพ
ครับ ครับ
คิดเหมือนกันเมื่อไหร่ เบื่อจริงๆ
อืม
และกลัวความขัดแย้ง แล้วอยากกลับมาสู่ความถูกต้องผมเป็นแต่ถ้าไม่เบื่อไม่เปลี่ยนนะ
อืม
ผมศูนย์ อันนี้ชิดชัดเจนนะก็ปรากฏต้องยอมรับว่าต้องชมทั้งสองพรรคคราวนี้ได้คะแนนมากขึ้นเป็นประวัติศาสตร์
ครับ
เพราะทั้งสองพรรคเนี่ยสามารถ create create ความกลัวได้
ครับ เกินล้าน อืมแล้วกับไร้รอยต่อ
คือความเกลียดชังเนี่ยความเนื่องจากเราเห็นว่าความขัดแย้งเป็นสิบกว่าปีมาแล้วเนี่ย
ครับ
มันมีคนที่มีความรู้สึกซีกนี้เกลียดพรรคนี้ซีกนี้เกลียดพรรคนี้เนี่ยเป็นทุนเดิมอยู่เยอะแล้วเหนียวแน่นมาก
ครับ
แล้วปัจจุบันอย่าลืมนะฮะ วันนี้ทั้งสองพรรคเนี่ยมีทีวีเป็นพันธมิตร
มีทีวีสีฟ้าทีวีสีแดง
คนละช่องสองช่อง มีพูดทั้งวันทั้งคืนพูดทั้งวันทั้งคืน
ดาวเทียม
สมัยก่อนเนี่ยแค่วิทยุคลื่นสั้นนะคนยังเข้าป่าเลย
เออ ครับ
เดี๋ยวนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยทั้งภาพทั้งเสียงมีมิวสิกวิดีโอด้วย
เออ ครับ
มีทุกอย่างเต็มเหนียวแล้วไม่ได้มีช่องเดียวนะทุกคนมีพันธมิตรกันเกินหนึ่งช่อง
อืมมี Voice ที
ถูกไหม
วี มีช่องนู้นช่องนี้
มี ผมเนี่ยพูดให้ตายวันนี้ดีเบตทุกคนตบมือชอบโอ้โหชอบนโยบายชอบไอเดียเห็นด้วยเลยมันต้องอิสระ
ครับ
ฟังแล้วเคลิ้มตามเห็นด้วย
แต่คุณโกสิทธิ์อดีตก็เร็วๆนี้ก็สปริงนิว
กลับไปดูทีวี ผมไม่ได้สปริงนิวมายุ่งเพราะสปริงนิวที่เป็นกลาง
อ๋อ อ๋อไม่ยุ่งเลยไม่เกี่ยว อ่า
แล้วผมก็ไม่ได้ยุ่งแล้วก็บอกชัดเจนว่าเมื่อผมออกปุ๊บเนี่ยผมต้องรักษาสิ่งที่ผมสร้างไม่ใช่สร้างไว้เป็นกลางมาถึงออกมาก็เอามา
อืม ครับ
take side ไม่ใช่
อืมโอเค
นะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าวันนี้ต้องยอมรับว่าสรรพกำลังของสองพรรคเนี่ยมีครบเครื่องจริงๆ
ครับ
เพราะมีสื่อในมือด้วย
อืม
แล้วมีโซเชียลมีเดียเขาทำ marketing ทุกรูปแบบครบถ้วนเลย
ครับ
มีสุดท้ายยังมี direct call นะ
อืม
โทรไล่ตามบ้านเลยบอกต่อบอกต่อเครือข่ายว่าต้องไปช่วยนะ
ครับ
แล้วสุดท้ายบัตรเด็ดเลยอย่าเลือกอิสระ
อืม
เพราะถ้าเลือกอิสระเดี๋ยวคะแนนรวมกันแล้วก็ไม่ชนะเพื่อไทย
เสียของ
<coughs> เพราะฉะนั้นอย่าไปเลือก
อ๊บ
โอ้โหโพลผมมาดีๆที่สามอยู่นะ
ฮะ
นะอาจารย์สุขุมเมื่อกี้เจอผมเรียนอยู่มาที่สาม
ตอนนั้น ได้กี่คะแนน
ก็โพลที่สามอ่ะแต่พอพอแคมเปญนี้ออกมานะร่วงเลย
คำนวณ เออ แสนกว่า อืม
ร่วงเลย
อ๋อตอนนั้นอาจจะชนะคุณเสรีพิสุทธิ์อีก
เกินเกินนี้เกินนี้เลยเพราะว่าคนที่ชอบที่เห็นด้วยว่าควรจะเป็นคนกลางแต่สุดท้ายเนี่ยเห็นว่ายิ่งโพลชี้ว่า
อืม เปลี่ยนใจ
เท่าที่เห็นนะยิ่งโพลชี้ว่าพงศวัสดิ์นำนะ
อืม
ยิ่งเรียกแขกเยอะเลย
อืม
พวกแฟนแฟนคลับหรือคนที่ไม่ชอบอยู่ออกมาเยอะเลย
ไม่ได้ออกไม่ได้ไม่ได้ไป
คนที่กำลังจะเลือกผมเนี่ยนะกลับเลย
ครับ อืม
ต้องชมว่าประชาธิปัตย์เก่ง นะทำทำกลยุทธ์การตลาดการใช้สื่อทุกอย่าง
ครับในการ แท็กติกต้องเรียกว่า political tactic
โดนแล้วถึงขนาดออกมาว่าถ้าคราวนี้แพ้เนี่ยเท่ากับพรรคแพ้
อืม
เผลอๆอภิสิทธิ์ต้องลาออกโอ้โหนี่ออกมาเยอะเลย
ครับ อืม
นะออกมาได้อีกเยอะเลยได้ผลต้องชมว่าได้ผลในขณะที่เพื่อไทยก็ต้องชมว่าคราวนี้ก็เก่ง
ครับ ครับ
จากหกแสนกว่าเมื่อคราวที่แล้วได้มาเป็นหนึ่งล้าน
สี่แสนเพิ่มอีกสี่
เพิ่มมาสี่แสนนี่ไม่ง่ายนะ
อืมเพิ่มมากกว่าประชาธิปัตย์เพิ่มด้วยเพราะเขาสามแสนห้า
อ่าเพราะผมเห็นทั้งสองทีมเนี่ยทำงานกันแล้วโอ้โหสุดยอด ซอยกันแบบละเอียดยิบเลยมีรัฐมนตรีคุมเป็นเป็นเขตเขตมีสกสคคุมเป็นเขตเขต
ระดับชาติเลย
ผมไปเนี่ยเห็นชัดเจอตัวหมด
อืม
ทุกคนนี่ต้องแบบออกมากันหมดของพรรค
ครับ
ประชาธิปัตย์ก็เหมือนกันผมไปตลาดนี้อ้าวแต่เช้าหกโมงเช้าเจออภิรักษ์
อดีตนายกอืม
เจออดีตผู้ว่าเลยเดินตลาดเดียวไปตลาดนี้เจออดีตรัฐมนตรีเจออดีตนายกผมไปจ้าเอ๋กันกับ
ครับ ครับ
คือไปกันยั่วเยี่ยหมดอ่ะคือทั้งสองพรรคคราวนี้เนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่ผมเข้าใจว่าทั้งสองพรรคแพ้กันไม่ได้
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการสามารถสุดท้ายโค้งสุดท้าย create ความกลัวได้
ประสบความสำเร็จ
ดึงคนที่จะเลือกอิสระเนี่ยกลับหมดเลยเป็นไปไม่ได้เลยคิดไม่ถึงเลยว่าอิสระเนี่ยจะน้อยกว่าเดิม
เหลือ
รวมทั้งหมดเนี่ย
สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สี่แสนโหวตแค่นั้นเอง
รวมทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ ที่ผ่านมาเนี่ยห้าแสนกว่า
อืม
อันนี้รวมทั้งหมดเหลือเท่าไหร่เนี่ย
ไม่ประมาณนักสี่แสน
นะสองแสนกว่าสามแสน
อืม
ในขณะที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเพิ่มขึ้นนะ
ครับมาใช้สิทธิ์มากขึ้นหกสิบสามเปอร์เซ็นต์
ในขณะที่มีบทเรียนมาแล้วทั้ง ไฟไหม้เอ่ยน้ำท่วมเอ่ยอะไรสารพัดเลยเนี่ย
เขาไม่สนใจอิสระแล้วในโค้งสุดท้าย
ในขณะที่ทุกคนบ่นว่าเบื่อจะเห็นไหมทุกโพลตั้งแรกมาจะเห็นว่าการเลือกผู้สมัครของทั้งสองพรรคตอนต้นเนี่ย
ครับ ช่วงแรกๆ ครับ
มีปัญหาหมดเลย
อืม
ถูกไหมฮะพรรคประชาธิปัตย์กว่าจะลงตัวได้ก็ใช้เวลานาน
ครับ
พรรคเพื่อไทยก็เหมือนกัน
ครับ ครับ
คือตัว product กลายเป็นไม่ใช่ประเด็นแล้ว
ครับเดี๋ยวคุณวสิทธิ์เราต้อง
มันกลายเป็นตัวยี่ห้อเป็นตัวหลักแล้ว
เราต้องพักกันสักครู่นะก็กลับมาให้อาจารย์วิเคราะห์ว่าแล้วอย่างนี้ผู้บริหารทางการตลาดธุรกิจองค์กร
ครับ
จะเอาบทเรียนจากการเลือกตั้งครั้งนี้ไปประยุกต์ใช้ยังไงนะครับ